นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Snow สวัสดีครับ พบกับ Car of Snow กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เครื่องยนต์ Down Sizing บวกเทอร์โบ ประหยัดน้ำมันหรือแค่การตลาด ในสภาวะก่อนหน้านี้ที่เชื้อเพลิงมีการปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงปัญหาเรื่องทรัพยากรและมลพิษที่มากขึ้น ณ ปัจจุบัน ส่งผลให้ผู้ผลิตในแต่ละวงการ ล้วนแล้วแต่ต้องปรับกลยุทธ์เพื่อรองรับทิศทางในอนาคต โดยเฉพาะในวงการยานยนต์ที่ถือว่ามีผลโดยตรง ล้วนแล้วแต่มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกมาอย่างต่อเนื่อง เช่น การที่ผลิตรถมาในรูปแบบพลังงานไฟฟ้า พลังงานไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์บวกมอเตอร์ หรือรูปแบบอื่นๆ เช่น การลดขนาดของเครื่องยนต์ให้เล็กลง แต่กลับให้ประสิทธิภาพในด้านพละกำลังที่สูงขึ้น โดยการพ่วงระบบอัดอากาศเข้าไป โดยมีการกล่าวอ้างอิงว่าจะช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงได้มากขึ้นด้วย สำหรับข้อเท็จจริงตรงนี้มีความเป็นไปได้ขนาดไหน ทาง Car of No พาทุกท่านไปไขคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ เครื่องยนต์ Down Sizing เทรนด์ใหม่ในยุคปัจจุบัน เป็นที่ทราบกันดีว่าเทรนด์ Down Sizing ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีกำลังมาแรงในปัจจุบัน โดยเหตุผลที่ว่าการเลือกใช้เครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็กลง จะช่วยอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงลดลงตามไปด้วย ในขณะเดียวกันยังมีการนำตัวช่วยอย่างระบบอากาศเช่น เทอร์โบ มาเป็นตัวเรียกประสิทธิภาพของเครื่องยนต์บล็อกนั้นๆ ให้สูงขึ้น ให้พละกำลังหรือแรงม้าที่เทียบเท่ากับเครื่องยนต์ที่มีขนาดความจุสูงกว่า ย่อมถือว่าเป็นข้อมูลที่ชวนดึงดูดใจอยู่ไม่น้อย แม้ว่าข้อมูลดังกล่าว จะมีข้อมูลความจริงอยู่ในระดับที่น่าสนใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นล้วนแล้วแต่ต้องการอาศัยพฤติกรรมของผู้ขับขี่ที่จะเป็นตัวบ่งชี้ในเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองนี้ด้วย เครื่องยนต์กำลังสูงขึ้น อัตราการบริโภคเชื้อเพลิงก็ย่อมสูงขึ้นตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บนพื้นฐานความเป็นจริงสำหรับเครื่องยนต์บล็อกเล็กๆที่มีปริมาตรความจุกระบอกสูบไม่สูงมากนัก ย่อมมีความเป็นไปได้ว่าเครื่องยนต์บล็อกนั้นๆจะมีอัตราบริโภคเชื้อเพลิงที่ต่ำ แต่หากต้องแลกมาด้วยพละกำลังที่ต่ำลงไปด้วยดังนั้นจึงต้องมีการเพิ่มสิ่งที่เป็นตัวช่วยในการเรียกกำลังของเครื่องยนต์บล็อกนั้นๆขึ้นมา ในที่นี้ก็คือเทอร์โบนั่นเอง ซึ่งเมื่อเพิ่มเทอร์โบเข้าไป ก็สามารถเรียกพละกำลังของเครื่องยนต์ออกมาได้อีกระดับหนึ่งชนิดที่ว่าดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา แต่เชื่อได้เลยว่าไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ ในเมื่อกำลังของเครื่องยนต์สูงขึ้นมันก็มีความเป็นไปได้เลยว่าอัตราการสิ้นเปลืองจะไม่สูงตาม พละกำลังของเครื่องยนต์แปรผันโดยตรงกับอัตราการสิ้นเปลืองเสมอ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ไม่อาจแยกจากกันได้ ประหยัดไม่ประหยัดไม่ได้อยู่ที่พื้นฐานของเครื่องยนต์อย่างเดียวแต่หากขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของการใช้งานด้วย ในอีกปัจจัยหนึ่งที่ควรทำความเข้าใจคือแม้เครื่องยนต์จะมีกำลังที่สูงแต่สำหรับการใช้งานปกติในชีวิตประจำวันเราอาจจะไม่ได้ใช้กำลังที่สูงสุดจากเครื่องยนต์ตลอดเวลาด้วยเหตุผลนี้เครื่องยนต์ที่มีความจุต่ำ จะเอื้อประโยชน์โดยทันทีเช่นการขับขี่ในเมือง การจอดนิ่งการวิ่งที่ความเร็วต่ำคงที่ เคลื่อนที่โดยใช้ความเร็วอย่างสม่ำเสมอ หรือไม่มีการใช้คันเร่งแบบเต็ม 100% แทบไม่มีเหตุผลใดๆมาโต้แย้งเลยว่าเครื่องยนต์ขนาดเล็กจะมีความต้องการใช้เชื้อเพลิงมากกว่าหรือเท่ากับเครื่องยนต์ที่มีความจุสูงกว่า แม้ว่าในท้ายที่สุดแล้วเครื่องยนต์2บล็อกนี้จะมีแรงม้าสูงสุดในระดับเดียวกันก็ตาม หากอธิบายเข้าใจง่ายๆ เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรบวกเทอร์โบจอดติดเครื่องอยู่กับที่ยังไงแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร ที่ให้แรงม้าเท่ากันอยู่ดีเพราะในขณะที่จอดนิ่ง เราไม่ได้ใช้พละกำลังสูงสุดจากเครื่องยนต์ซึ่งส่งผลโดยตรงต่ออัตราการบริโภคเชื้อเพลิง สิ่งสำคัญของเครื่องยนต์ที่มีพละกำลังสูงอยู่ที่เรื่องของที่เด็ดที่ขาดในยามที่ต้องการ แต่ในทางตรงข้ามหากคุณต้องการกำลัง 100% จากเครื่องยนต์กดคันเร่งให้มิด หรือใช้ความเร็วที่ไม่คงที่ ต้องเร่งต้องเบรก และใช้แรงม้าสูงสุดของเครื่องยนต์บ่อยครั้งโดยพละกำลังจากเครื่องยนต์เล็กพ่วงเทอร์โบ กับเครื่องยนต์บล็อกใหญ่กว่า ที่มีพละกำลังในระดับเดียวกันบนพื้นฐานความเป็นจริงเป็นความเป็นไปได้สูงว่าเครื่องยนต์2บล็อกนี้ อาจต้องการเชื้อเพลิงในการเผาไหม้ที่ไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเช่นกัน ตัวอย่างก็คล้ายๆกับที่อธิบายไปแล้ว แต่เป็นในทางตรงข้ามคือเอารถที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์2บล็อกพละกำลังเท่าๆกัน มาเร่งแซงด้วยอัตราการทำงานแบบ 100% มันมีความเป็นไปได้ยากที่เครื่องยนต์บล็อกใดบล็อกหนึ่ง ที่เกิดขึ้นมาในยุคเทคโนโลยีการผลิตพอจะเทียบเคียงกันได้ ไม่ใช่ว่าเอาเครื่อง 1.0 เทอร์โบ ยุคปี 2020 มาเทียบกับเครื่อง 2.0 ลิตรในยุค 90 จะประหยัดกว่าอีกบล็อกอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่เป็นข้อแตกต่างของเครื่องยนต์ 2 รูปแบบนี้คือ ด้วยเครื่องยนต์ขนาดเล็กบวกเทอร์โบนอนต้องรับภาระหนักในการสร้างพละกำลังให้เท่ากับเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่กว่า ดังนั้นเครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็ก แต่ต้องใช้พละกำลังที่สูง จึงต้องได้รับการออกแบบและเลือกใช้ชิ้นส่วนคุณภาพสูงอย่างพิถีพิถัน เพื่อประสิทธิภาพการใช้งานในระยะยาวด้วย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไปจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ